สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ น้ำดำรงชีวิต พระวจนะคำในวันนี้ขอถวายเกียรติแด่พระเจ้าคือ ยอห์น 14 ข้อที่ 1 และ 2 อย่าให้ใจของพวกท่านเป็นทุกข์เลย พวกท่านวางใจในพระเจ้า จงวางใจในเราด้วย ในพระนิเวศของพระบิดาเรามีที่อยู่มากมาย ถ้าไม่มีเราคงบอกท่านแล้ว เพราะเราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับพวกท่าน สุภาษิตบทที่ 3 ข้อที่ 5 และ 6 จงวางใจในพระยาเวห์ด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า แล้วพระองค์จะทรงทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น คุณผู้ฟังคะ การเดินตามพระบัญญัติของพระเจ้าบางครั้งเราต้องยอมตัดความเคยชินของเราออกไป ในโลกใบนี้สอนให้เราพึ่งพาตัวเอง บางครั้งก็สำเร็จ บางครั้งก็ไม่สำเร็จ ทำให้หลายครั้งเกิดความท้อใจ แต่เมื่อเราหันมาพึ่งพาพระเจ้า อธิษฐานวิงวอนต่อพระองค์ เราจะเชื่อมั่นว่าวันหนึ่งพระองค์จะทรงตอบรับคำอธิษฐานของเราไม่ช้าก็เร็ว สิ่งนี้จะทำให้ชีวิตของเราดำเนินไปอย่างง่ายมากขึ้น เป็นทุกข์น้อยลง เพราะเมื่อความสำเร็จมาถึง เมื่อวันที่พระเจ้าตอบรับคำอธิษฐาน เราก็จะสรรเสริญพระองค์ที่ช่วยเรา ทำให้เราเป็นคนที่มีความสุข และมีสันติสุขอยู่ในหัวใจ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟัง หวังว่าทุกท่านจะได้รับข้อคิดและแรงบันดาลใจในการเดินไปกับพระเจ้าในวันนี้ กลุ่มสามัคคีธรรมไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ The Public of Love by มามี๊ Pow Creighton ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน สวัสดีค่ะ